บทที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ฟีนิกซ์เถาวัลย์ เมื่อเย่เฉินได้ยินสามคำนี้คิ้วของเขาก็ย่นขึ้นเล็กน้อยในทันใด ในบันทึกของจิ่วซวนเทียนจิง มีวัสดุยา เฟิงกู่เถิง และบันทึกของยานี้ในจิ่วซวนเทียนจิง นั้นหายากมากสมบัติอันเป็นที่ต้องการ เหตุผลหลักที่กล่าวกันว่าเป็นสมบัติของสวรรค์และโลกก็คือสิ่งนี้ไม่เพียงหายากมากแต่ยังตายได้ง่ายมากในระหว่างกระบวนการเติบโต เถาวัลย์ฟีนิกซ์ส่วนใหญ่นับตั้งแต่งอกจนตายมีอายุเพียงสามหรือห้าปีและมีเพียงไม่กี่ต้นเท่านั้นที่สามารถคงอยู่ได้นานกว่าสิบปีและพืชชนิดนี้จะต้องเติบโตนานกว่าห้าสิบปีก่อนที่เถาวัลย์จะเริ่มงอกงาม นี่คือสิ่งที่เรียกว่า lignification ในพฤกษศาสตร์อย่างไรก็ตามกระบวนการแปรรูปไม้เถาวัลย์กระดูกฟีนิกซ์นั้นช้ามากและต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งร้อยปีในการเป็นไม้อย่างสมบูรณ์จากภายในสู่ภายนอก สิ่งที่แปลกเกี่ยวกับสิ่งนี้คือมีเพียงเถาวัลย์ฟีนิกซ์ที่เสริมความแข็งแกร่งอย่างสมบูรณ์เท่านั้นที่มีคุณค่าทางยา แต่สิ่งนี้หายากมากและส่วนใหญ่ไม่สามารถอยู่ได้ถึงอายุเมื่อเริ่ม lignifying แม้ว่าพวกเขาจะมีชีวิตอยู่ถึงอายุนั้นน้อยคนนักที่จะสามารถทำให้ lignification สมบูรณ์ได้ดังนั้นสิ่งนี้จึงดีกว่าพันปี โสมโบราณเห็ดหลินจือพันปีและหอยอายุหมื่นปีหายากยิ่งกว่า การหาต้นอินทผลัมที่แท้จริงนั้นแทบจะเทียบเท่ากับการพบคนที่มีอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีหรือแม้แต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีและไม่เป็นอัมพาตตาบอดหรือหูหนวกในสังคมมนุษย์สามารถจินตนาการถึงความหายากของมันได้ ยิ่งกว่านั้นสมุนไพรนี้ยังมีแง่มุมที่อัศจรรย์ยิ่งกว่าเดิม หากไม่มีออร่าเป็นสื่อคุณค่าทางยาของสิ่งนี้ก็เทียบไม่ได้กับยาสมุนไพรจีนทั่วไป อย่างไรก็ตามเมื่อเรกิกระตุ้นด้วยเรกิแล้วก็สามารถใช้ผลทางยาอันทรงพลังได้อย่างแท้จริง ในแง่ฆราวาสสิ่งนี้ก็เหมือนกับเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ เมื่อนิวเคลียสของมันถูกทิ้งระเบิดด้วยนิวตรอนเท่านั้นจึงจะสามารถกระตุ้นปฏิกิริยาฟิชชั่นได้ ยิ่งกว่านั้นสิ่งนี้ยังเป็นวัตถุดิบหลักของสมุนไพรชั้นสูงอีกหลายชนิด ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเย่เชนสิ่งที่สามารถกลั่นได้คือหนึ่งในเม็ดยาที่เรียกว่าเรสปิ้งพิว การปรับปรุงใหม่ตามชื่อของมันบ่งบอกว่าเป็นการปรับปรุงใหม่ได้ดีที่สุด แขนขาและอวัยวะของมนุษย์ไม่มีความสามารถในการสร้างและงอกใหม่ หางที่หักสามารถเกิดใหม่ได้ไม่เหมือนกับตุ๊กแก เมื่อแขนขาหรืออวัยวะได้รับความเสียหายก็จะพิการไปตลอดชีวิตหรือแม้กระทั่งสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวและดูแลตัวเองหรือตายทันทีไม่ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่จะดีแค่ไหนก็รักษาไว้ไม่ได้ ในกรณีนี้การใช้ Remodeling Pill ไม่ว่าร่างกายจะมีข้อบกพร่องแบบไหนก็ตาม Remodeling Pill สามารถทำให้มันเติบโตและฟื้นฟูสภาพเดิมได้ ผู้พิการทางร่างกายยูฮิโกะไอโตะ ตานากะโคจิและแขนที่หักฮีอี้อิงซิ่วสามารถกลับมาเป็นปกติได้หากพวกเขามียาปรับปรุงรูปร่าง สำหรับลี่ยาลินซึ่งอวัยวะภายในยกเว้นสมองเกือบถูกทุบเป็นตะแกรงและตอนนี้ถูกแช่แข็งเป็นไอติมโดยเฟย์แฟมิลี่ฟรีซิ่งเซ็นเตอร์ตราบใดที่เขามี Remodeling Pill เขาจะสามารถฟื้นคืนชีพได้ บทที่ สี่พันแปดร้อย ด้วยเถาองุ่นฟีนิกซ์คนเหล่านี้จะได้รับการช่วยเหลือ และในขั้นต้นเย่เฉินคิดว่าเถาวัลย์ฟีนิกซ์ชนิดนี้ ซึ่งปรากฏเฉพาะในตำนานเท่านั้น อาจไม่สามารถพบเขาได้มานานหลายทศวรรษ แต่เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าเมื่อมาถึงเม็กซิโกในเวลานี้ เขาจะพบตัวเองในห้องผ่าตัดใต้ดินที่มองไม่เห็นแสงของวัน เย่เฉินตื่นเต้นมากและในขณะเดียวกันก็สังเกตสร้อยข้อมือที่หญิงชรามอบให้เขาอย่างระมัดระวัง มันดูเป็นสีน้ำตาลเข้มแต่อย่างน้อยหนึ่งในสามของเส้นก็สว่างราวกับเลือดและความหนาโดยรวมก็ประมาณความหนา ของนิ้วก้อยที่มองเห็นได้ นี่ควรเป็นเถาไม้ทั้งต้นซึ่งเคี่ยวและให้ความร้อนแล้วจึงงออย่างระมัดระวังเพื่อทำเครื่องประดับ และสิ่งนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างแตกต่างไปจากเถาเลือดไก่ทั่วไป สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเถากระดูกฟีนิกซ์ซึ่งดูเหมือนจะมีเนื้อสัมผัสที่ละเอียดกว่าและแทบไม่มีรูพรุนบนพื้นผิวเลย และมันก็เหมือนกับเลือด เหมือนสีจะสว่างมากๆและสีก็เข้ากันกับเนื้อสัมผัสของวัสดุ เมื่อมองดูแวบแรกมันเป็นชนิดของพื้นผิวที่ยากต่อการสังเคราะห์เทียม อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องยากสำหรับเย่เชนที่จะตัดสินครู่หนึ่งว่าสิ่งนี้เป็นเถาองุ่นฟีนิกซ์ที่บันทึกไว้ในจิวเอ็กปวนเทียนจริงหรือไม่ดังนั้นเขาจึงถามโดยไม่รู้ตัว ชายชราคุณแน่ใจหรือว่าวัสดุของสร้อยข้อมือนี้มีชื่อว่าต้นอินทผลัมเถากระดูก ได้สิหญิงชราพูดอย่างหนักแน่นสร้อยข้อมือนี้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเรา ฉันได้ยินจากคุณยายว่าบรรพบุรุษของเราทำยาในราชวงศ์ถังมากว่าสองร้อยปี ต่อมาในช่วงกบฏอันซีผู้สูงอายุวัยกลางคนเด็กและสี่คนในรุ่นนี้มีเพียงเด็กอายุหก ขวบเสียชีวิตนับแต่นั้นมาทักษะทางการแพทย์ของบรรพบุรุษได้สูญหายไปโดยสิ้นเชิง แต่บรรพบุรุษที่รอดชีวิตได้สืบทอดสร้อยข้อมือนี้จากคุณปู่ของเขา ปู่ของเขาบอกเขาว่า สร้อยข้อมือนี้ทำมาจากเถาวัลย์กระดูกฟีนิกซ์มันมีค่ามากและเขาต้องส่งต่อมันดังนั้นสร้อยข้อมือนี้จึงสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อชายหนุ่มที่อยู่ข้างๆได้ยินเช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะบ่นพึมพำว่าท่านหญิงข้าพเจ้ามีงานวิจัยมากมายเกี่ยวกับพืชทำไมข้าไม่เคยได้ยินเรื่องเช่นเถาฟีนิกซ์มาก่อนเลยนอกจากนี้บรรพบุรุษของท่านยังตกทอดมา กำไลไม้แบบนี้มันมีค่าตรงไหนกันหญิงชราส่ายหัวและพูดอย่างว่างเปล่าว่าฉันไม่รู้ว่าเถาวัลย์กระดูกฟีนิกซ์คืออะไรฉันไม่รู้ว่าธรรมชาติเป็นอย่างไรและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสร้อยข้อมือนี้หน้าตาเป็นอย่างไรบอกตามตรงฉันก็เสียเหมือนกัน สร้อยข้อมือมาหาฉันและฉันมีหน้าที่แค่ดูแลให้ปลอดภัยแต่ฉันไม่รู้ว่าสิ่งนี้พิเศษยังไง เมื่อพูดอย่างนั้นนางมองเย่เฉินด้วยความละอายและกล่าวว่าท่านเย่หญิงชราข้าพเจ้าไม่ได้ตั้งใจจะแต่งเรื่องเพื่อหลอกลวงท่านแต่ท่านช่วยข้าพเจ้าไว้แต่ข้าพเจ้าเป็นหญิงชราที่ยากจนไม่มีอะไรเลย คุณความเมตตาและคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ถังไม่สามารถชดใช้ได้จริงๆดังนั้นฉันจึงมอบสิ่งล้ำค่านี้ให้กับคุณเพื่อเป็นการขอบคุณสิ่งนี้อาจไม่มีค่าแต่ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเราใน ราชวงศ์ถังมาจนถึงทุกวันนี้แม้ว่าจะไม่มีอะไรก็ตามมูลค่าที่แท้จริงก็ยังมีมูลค่าทางประวัติศาสตร์ไม่มากก็น้อยและฉันหวังว่าคุณคงไม่ชอบมัน เย่เฉินนบยักหน้าเบาๆหยิบเถาองุ่นฟีนิกซ์ในมือของเขาและมองดูอย่างจริงจังเป็นเวลานาน หลังจากนั้นไม่นานเย่เฉินก็จำบันทึกในจิวเอกวนเที่ยงจริงและการตัดสินความถูกต้องของเถาวัลย์กระดูกฟีนิกซ์นั้นง่ายมากตราบใดที่ออร่าถูกฉีดเข้าไปคุณจะรู้สึกถึงยาที่พุ่งพล่าน พลังของเถากระดูกฟีนิกซ์ที่ถูกกระตุ้นโดยพลังงานจิตวิญญาณ ดังนั้นเย่เฉินจึงใส่พลังวิญญาณเข้าไปเล็กน้อย เย่เฉินควบคุมการเข้ามาของพลังงานจิตวิญญาณอย่างมีสติและใช้เพียงเล็กน้อยเพื่อค้นหา แต่สิ่งที่เขาไม่ได้คาดหวังก็คือพลังงานทางจิตวิญญาณนี้ดูเหมือนจะเป็นหินที่กวนคลื่นนับพันและดูเหมือนจะมี ดันเข้าไปในสร้อยข้อมือในมือเริ่มพล่านเลย เย่เฉินตกใจและรีบนำพลังวิญญาณของเขากลับคืนมาอย่างรวดเร็ว จากนั้นมองไปที่หญิงชราและถามอย่างจริงจังว่า ชายชราคุณต้องการให้สร้อยข้อมือนี้แก่ฉันจริงๆหรือ ใช่ หญิงชราพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าและกล่าวด้วยความขอบคุณ คุณเย่คุณช่วยลูกชายคนเล็กของฉันไว้ถ้าเธอไม่ชอบสร้อยข้อมือนี้ฉันจะให้ เย่เฉินประหลาดใจมากสร้อยข้อมือนี้มีค่ามากสำหรับเขา การกลั่นเม็ดยาปรับปรุงสามารถช่วยคนได้มาก เมื่อกลั่นยาเม็ดระดับสูงอื่นๆในอนาคตอาจมีประโยชน์มากกว่าเดิม ที่หายากยิ่งกว่านั้นก็คือแม้ว่าเถาวัลย์กระดูกฟีนิกซ์จะหายากมาก แต่ก็ใช้สำหรับการเล่นแร่แปรธาตุจริงๆ หากคุณปรับแต่งยาปรับรูปแบบชุดหนึ่ง ฉันเกรงว่าแม้แต่หนึ่งในสิบของยาจะไม่ถูกใช้ ทันทีที่เขาคิดถึงเรื่องนี้ เย่เฉินก็พูดกับหญิงชราว่า ชายชรานี่เป็นสมบัติจากครอบครัวของคุณ ฉันละอายใจจริงๆกลับไปทิ้งข้อมูลติดต่อไว้แล้วเมื่อฉันกลับประเทศจีนแล้วคุณจะมาเยี่ยมเยียนแน่นอน